สวัสดีครับผมศักดิ์จากช่องสวนผักพ่อครัวครับซึ่งวันนี้จะพาทุกคนมาทำและก็มาเรียนรู้วิธีการชำกิ่งระบบน้ำครับก็คือการที่ใช้น้ำใส่ถุงหรือใส่ขวดพลาสติกและจากนั้นกิ่งในส่วนที่โดนน้ำก็จะมีรากงอกออกมาครับ และต้นไม้ที่สามารถชำกิ่งระบบน้ำได้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์อย่างเช่นชมพู่มะนาวและทับทิม รวมถึงต้นไม้ชนิดอื่นๆนะครับ ซึ่งการชำกิ่งระบบน้ำอุปกรณ์หลักๆที่เราต้องใช้มีมีดครับ เป็นมีดทำครัว มีดตัดกล้วยหรือมีดอะไรก็ได้ที่เราถนัดใช้แล้วก็มีความคมระดับหนึ่งนะครับ เชือกฟางครับ ถุงพลาสติกถุงใส่แกงครับ น้ำเปล่า และที่ผมใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำยาเร่งรากครับแต่สำหรับคนที่ไม่มีน้ำยาเร่งรากไม่จำเป็นต้องใช้นะครับน้ำยาเร่งรากนี้ก็แค่ช่วยให้รากมันงอกไวขึ้นแค่นั้นเองครับสำหรับวิธีการทำวิธีเลือกกิ่งให้เราเลือกกิ่งที่ขึ้นไปด้านบนแบบนี้ครับ อย่างเช่นลักษณะกิ่งนี้ครับ นี่เป็นกิ่งที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับกิ่งนี้ที่ผมทำไว้อายุประมาณ1เดือน ซึ่งมีรากงอกออกมาแล้วและวันนี้ผมจะทำการตัดแล้วก็ปักชำลงในดินครับ ผมจะเลือกชำกิ่งนี้นะครับ ก็ตัดแต่งกิ่งออกไปนิดนึงครับตรงนี้ถ้าสังเกตดูดีๆจะเป็นตากิ่งเป็นข้อกิ่ง ซึ่งถ้าเราเฉือนตรงตากิ่งมันจะเฉือนยากครับมันแข็งดังนั้นเราก็ขยับลงมาครับห่างลงไปประมาณ1นิ้วครึ่งถึง2นิ้วเฉือนขึ้นไปจนถึงกับตากิ่งนะครับถามว่าตรงตากิ่งเฉือนได้ไหมก็เฉือนได้ครับแต่มันจะเฉือนยากมันจะแข็งและโอกาสที่เราจะเฉือนพลาดทำให้มันขาดกิ่งขาดมีโอกาสสูงมากครับและก็รากที่งอกออกมาคือออกได้ทุกจุดเลยครับ เห็นไหมครับตั้งแต่ส่วนปลายตรงกลางขึ้นมาจนถึงตากิ่งเลยครับเมื่อเรามีน้ำแขวนให้เขาเขาจะมีรากงอกออกมาครับ หรือถ้าเป็นจุดล่างตรงนี้เห็นไหมครับเป็นตากิ่ง เราก็ปาดตรงนี้ขึ้นไปครับ ถ้าเป็นตากิ่งตรงนี้ ให้เราปาดจากตรงนี้ขึ้นไปครับ เอาจุดที่เราถนัดที่สุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วผมจะทำการฉีดน้ำยาเร่งรากครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ 5-10 นาทีก็ได้นะครับ ผมก็ทำการฉีดซ้ำเป็นครั้งที่2ครับ กิ่งใหญ่แบบนี้มีความแข็งแรงเราสามารถใช้ถุงใหญ่ใช้น้ำถุงใหญ่ได้ครับ แต่ถ้าเป็นกิ่งเล็กๆแบบนี้ให้ใช้น้ำถุงเล็กเพราะว่ากิ่งมีความอ่อนเดี๋ยวจะหักนะครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำลงไปในถุงครับ ใส่เข้าตรงนี้ครับ และสำคัญตรงนี้นะครับน้ำต้องถึงตากิ่งตรงนี้นะครับ มัดขึ้นมาแบบนี้ครับ ถ้าดูว่าน้ำไม่ถึงก็สามารถเติมน้ำลงไปได้ครับ เมื่อได้แบบนี้ก็ใช้เชือกฟางผูกเลยครับ เมื่อเรามัดเชือกฟางที่ปากถุงเสร็จเรียบร้อย ให้เราใช้เชือกอะไรก็ได้ครับ โน้มกิ่งขึ้นนะครับ การโน้มกิ่งขึ้นแบบนี้จะช่วยเปิดปากแผลเห็นไหมครับ จะช่วยเปิดปากแผลให้กว้างขึ้นเพื่อที่รากจะได้งอกออกมาแผลจะได้ไม่สมานกันนะครับ แล้วก็ผูกเอาไว้ครับ เราก็ทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ1เดือนเมื่อรากงอกออกมาเราก็สามารถนำไปปักชำลงดินถ้าเกิดระหว่างนั้นน้ำแห้งน้ำระเหยออกก็ให้เราเปิดปากถุงและเติมน้ำลงไปได้เลยครับ วิธีมัดปากถุงแบบนี้จะดีกว่าวิธีนี้นะครับ จะดีกว่าวิธีเปิดปากถุงครับข้อดีก็คือน้ำเราจะไม่ระเหยเราไม่ต้องเติมน้ำบ่อยครับ แต่ถ้าเป็นวิธีเปิดปากถุงแบบนี้อาจจะมียุงมาไข่แล้วก็เติมน้ำบ่อยเพราะว่าน้ำระเหยครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นวิธีนี้ วิธีเปิดปากถุง การใช้ขวดตัดแบบนี้ครับ ทั้ง3วิธีได้ผลหมดเลยจะมีรากงอกออกมาครับผ่านไปประมาณ1สัปดาห์นิดๆเราจะเริ่มเห็นมีตุ่มรากเล็กๆงอกออกมานะครับ ซึ่งลักษณะก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนสำหรับกิ่งนี้ก็ประมาณ1เดือน รากก็จะยาวนะครับ ช่วงแรกๆรากที่งอกออกมาจะเป็นสีขาวเมื่อผ่านไปสักระยะจะเริ่มเป็นสีเหลืองสีน้ำตาล ซึ่งเมื่อเริ่มเป็นสีน้ำตาลเราสามารถที่จะเอาไปปักชำลงดินได้ครับ กิ่งนี้ก็ถือว่าสามารถนำไปปักชำลงดินได้ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับ ทำการตัดตรงนี้เลยครับ ก่อนปักชำลงดินเราจะทำการตัดแต่งกิ่งครับ กิ่งเล็กๆแบบนี้ตัดออกได้เลยครับ ผมก็จะเหลือไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการปักชำลงดินกันต่อครับสำหรับการปักชำลงดิน ดินที่เราใช้คือดินเก่า ดินที่เราเคยปลูกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นดินเก่าที่ผมเคยปลูกผักแล้วครับ แล้วก็ใส่กิ่งลงไปแบบนี้ แล้วก็ต้องระมัดระวังไม่ให้รากมันหักครับ แล้วก็ใส่ดินลงไปครับ แล้วก็ที่สำคัญฝั่งที่มีรากงอกออกมาอย่าอัดดินแน่นเกินไปเดี๋ยวรากจะหักนะครับ ก็อัดฝั่งด้านหลังนี้แทนนะครับ เมื่อเราปักชำเสร็จก็นำมาวางไว้ที่ร่มครับ ผมก็จะวางตรงนี้นะครับ แล้วก็หาไม้มาปัก ผูกไว้กันกิ่งล้มนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคลิปการตอนกิ่งชมพู่ระบบน้ำ รวมถึงการปักชำลงในดิน และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจและช่อง YouTube สวนผักพ่อครัว เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆมีสาระมีประโยชน์ที่ผมจะทำต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ